ครับให้ช่วยพูดถึงงานนี้หน่อยครับ
ครับผมก็วันนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณน้องๆที่มาช่วยเป็นสีสันให้กับงาน
ครับผม
แล้วก็วันนี้เราตื่นเต้นกับการได้ launch product ใหม่ ซึ่งก็คือ KIESLECT เค เอส Pro แล้วก็ Lola สอง นะครับ ฉะนั้นเราในฐานะบริษัท Fanslink Communication นะครับภายใต้กลุ่มของ บี ที เอส Group เนี่ยเรามีความเชื่อมั่นและก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถนำพา product ดีๆ แบบนี้เนี่ยเข้าไปสู่ในมือของ consumer ที่ราคาที่ reasonable แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีให้กับผู้ผู้บริโภคนะครับ ครับผมฟังก์ชันหลักๆของออย่างตัวที่ผมใส่ เค เอส Pro เนี่ยครับมันคือตัวที่ สามารถให้ เรื่องสุขภาพอย่างที่น้องๆได้บอกไปเนาะสุขภาพสำคัญสำหรับพวกเราสมัยนี้ Smart Watch เนี่ยเป็นเรื่องสุขภาพนะครับก็วัดออกซิเจนในเลือดวัดเรื่องของการหลับสนิทไหมวัดในเรื่องของ heart rate ในเรื่องของ pace พวกนี้เนี่ยอันนี้สำคัญมากสำหรับ consumer สมัยนี้ครับ
ฝากความรู้สึกน้องๆน้องๆครับที่ได้มา
เป็นยังไงบ้างครับ Product ที่งานสนุกไหมครับวันนี้
อุ้ย
ครับที่งานสนุกมากๆครับผมก็
ชอบครับชอบ คือตอนตอนที่ได้รับของไปก็ใส่จริงใช้จริงครับเนี่ย
เห็นบอกว่าไปเล่นแบดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ใช้จริงๆครับก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าผมมาชอบสายมากๆคือ
ใช่ครับ
อืมสายมันดีมากเลยเนาะ
คือสายเขาจะเป็นวัสดุอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผมมาชอบมากที่ว่ามันเป็นแม่เหล็กที่แข็งแรงมากๆแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่ได้พูดไปเลยว่า
อืม ครับ
เรื่องสุขภาพเนี่ยเขาจัดมาให้ครบ
ครับผม
ครบในราคาที่ในราคาที่จับต้องได้มากๆครับดีมากๆ
อืมอืมใช่เลยครับครับผม
ใช่ผมผมอยาก tracking ดูตอนตอนนอนว่าเออหลับลึกไหมซึ่งตัวนาฬิกาก็บอกบอกได้ค่อนข้างละเอียดเลยครับมีทั้งบอกว่าเราหลับตื้นเริ่มหลับตั้งแต่นาทีที่เท่าไหร่จนถึงหลับลึกไปกี่ชั่วโมงแล้วก็ฝันไหมใช่ผมอึ้งผมอึ้งเหมือนกันตอนนี้ตอนนี้เห็นว่าเออผมฝันด้วย <laughs> ใช่ครับ
อ่ะไตเติ้ลบ้างครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับนาฬิกาตัวนี้
อืม
ครับสำหรับนะครับก็ดีเหมือนกันครับได้ลองใช้จริงๆเหมือนที่พี่บอกเลยว่า
อืม
สำหรับตัวเองแล้วคือไม่เคยใส่เนี่ย smartwatch ออกกีฬาแต่ว่าพอได้ใส่แล้วก็มีฟังก์ชันบอกครบดีก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับที่ได้ที่ลองให้ส่งให้ใช้ดูครับ
ได้เลย ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วยสุดท้ายพี่
ท่านไหนที่เราชอบสุดครับผมที่เราใช้งานมาเลย
แคลอรี่
แคลอรี่เอาตรงว่าแคลอรี่เพราะว่าไม่เคยใส่ออกกำลังกายแล้วไม่เคยคิดว่าตัวเอง burn ไปเท่าไหร่แต่พอได้ลองใส่ดูก็ ดีใจที่เลขมันออกมาเยอะครับผม
ครับ
ได้เลย
ใช่ครับใช่เปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเป็นวอลเปเปอร์หน้าจอคือเขาก็มี
personalize ได้เนาะ
ใช่ครับเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนเป็นรูปของตัวเองออกมาได้แล้วก็รวมถึงรูปที่ระบบเขามีให้เนี่ยก็สวยงามมากๆเหมือนกัน ของผมเหรอครับผมชอบผมชอบ heart rate ผมชอบอยากรู้ว่าชีพจรตัวเองเต้นปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ก็จะคอยวัดผมตั้งวัดไปทุกๆห้าวินาที <laughs> ใช่เร็วสุดเลย
อืม อืม
ใช่ครับ
ได้เลยครับก็ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
เชิญเลยครับขอบคุณครับ